แหล่ไปด้วยเล่นไปด้วยนะฮะ ปรบมือให้กับ ครูเพลงผู้อาวุโสท่านนี้ด้วยนะครับ
3 กรกฎาคมวันนี้มาพบความสุข ให้ห่างพ้น ความทุกข์ สนุกสนาน เพราะเมาเทนคาเฟ่จะให้หาเฮ จัด บริการ ให้ ทุกท่านสำราญ เบิกบาน ใจ เจริญสุขทุกท่าน รับฟังกันทั้งขวาและซ้าย ทั้งตรงหน้ามากันมากมาย หญิงและชาย ช่างใจดี สำหรับเมาเทนคาเฟ่จะให้ฮาเฮ ต่อจากนี้ เพราะเรา บริการมี อย่างดี ด้วยมากมาย เปลี่ยนระบบ เปลี่ยนระบอบให้ท่านชื่นชอบด้วยทีมงานยุคใหม่ เหมือนกับว่า เขาจะตั้งรัฐบาลไทยกันขึ้นใหม่เพราะได้ผู้แทนมา กำลังนี้ ทั้งหกพรรค สมานสมัครกันเหมือนดังว่า จะตั้งรัฐบาลบริการปวงประชา วันนี้และนาเป็นต้นไป ก็เหมือนกับเมาเทนคาเฟ่ ได้ทำฮาเฮ สุขและสดใส ด้วยทีมงานผู้จัดการคนใหม่ป่าอุบลนั้นใส แกใจดี แกบอกว่า ต่อไปนี้เอาแน่ ไม่เอาแต่แลแต่ก็จะมาจ้ำจี้บรรดาพนักงานให้บริการดีๆทั้งนักร้องก็มีจัด มามากมาย ทั้งรายการ พิเศษ ที่ทีเด็ด เสียเหลือหลายมีโชว์ไม่มีช้านะครับจริงใจ มาพักผ่อนกันได้ สบายดี สำหรับ การบรรเลงให้ท่านคลื้นเครง นะน้องพี่ ต้องยกให้ นักดนตรี ฝีมือดีนักดนตรีไทย นักร้อง ร้องหน้าเวที ท่านมักมีรางวัลมอบให้แก่นักดนตรี เหนื่อยแทบตายไม่ค่อยมีใครเห็นใจ นักดนตรี เพราะฉะนั้น ท่านที่มา หากเห็นว่า ตามผมนี้ ช่วยปรบมือดังๆให้นักดนตรี ช่วยปรบมือดังๆให้นักดนตรี แล้วจะได้มีบรรเลงกันอย่างถึงใจ นักร้องจะร้องได้ดีเพราะนักดนตรี ช่วยบรรเลงให้ ช่วยเสียงนักร้องหญิงชาย ทั่วทั้งหลายจึงร้องได้ดี ฟังผมมา ร้องเพลงแน่ ตามกระแสนะน้องพี่ ถือว่า เป็นโชคดีเพราะตอนนี้จะอำนวยอวยพร10 นิ้ว ยกขึ้นไหว หญิงชาย มากันซ้อน พร้อมกับ กล่าวคำพร วิงวอนเทพไทยเบื้องบน ขอให้จง ลงมา ขอให้จง ลงมา แผ่ศักดาฤทธิเดชเป็นต้น บารมีจอมไทยองค์ภูมิพล ช่วยดลให้ท่านสุขสบาย จะทำอะไรขอให้เจริญมีแต่ความเพลิดเพลิน ดังแม่ไม้ ประกอบกิจการใด ให้มีกำไรไหลมาเทมา สำหรับหนุ่มๆให้มีเมียสาวที่เป็นคู่คราว สุขอุรา ขอขอบคุณมอบรางวัลมา จากคุณป่า ที่ใจดี ให้ผมเป็นร้อยให้ท่านรวยกันเป็นล้านให้ผมเป็นร้อยนะให้ท่านรวยเป็นล้านให้สุขสำราญให้เป็นเศรษฐีให้ประสบโชคและโช ดี จงตลอดปีและ ตลอดไป ร้องแลดน นอกเรื่องมันอาจจะเปลืองเวลาหลากหลาย ร้องเป็นเรื่องไม่ให้เปลืองเวลาไปโปรดฟังได้เพลงพรพิรมโอ้ ว่าสนานถึงเวลา พระระทมเงยแม่เจ้ารู้ ช่างหูเบาในแน่ไม่เชื่อคำเขาว่าจึงคืนคม ตัดเยื่อใยน้องน้ำน้องให้พี่ตรงวันละว่าทำโถมเกินความจริงว่าตึงน้องโกรธใจเดินแม่มาไล่ผัว จากให้ผัวลำบาก โอ้น้องหญิง เจ้าลืมอกแอบเคยแนบอกอิง ต่างไฟพิงเงินไม่ได้เธอร่างที่ลืมไม่ลงก็เพราะอีตรงตื่นนอนน้องแนกกาแฟ มาก่อนแล้วไข่ซ้อนใส่จาน น้ำล้างหน้าว่าทั้งยาสีฟันน้ำหอม น้ำมันแล้วเจ้าก็ตักเอาใจว่าจะไปทำงานพอออกจากบ้านตอนเช้า เจ้าขัดหน้ารองเท้า เป็นเงาใสเสื้อผ้าก็เรียบกริบหน้าหยิบสวมใส่ งามตะไรเอ้ยชวนให้มองเอ้ยกลับบ้านครับพออาบน้ำอาบท่าเจ้าจักข้าวปลา มาสำรองแม่เปิดตู้โชว์แล้วยกเอาโหล อย่าลอง มาตักให้ลอง คลายกังวลเลย ที่ชอบผักและน้องรักเจ้ารู้ไอ้นั่นผักบุ้งไอ้นี่ถั่วพูจิ้มเต้าเจี้ยวหล่นแม่จิ้มหมีพี่มันกันสองคนวันละคืนกมล แสนสำราญแล้วก็กล่อมลูกไปโอเฮให้ลูกหลับน้องแน่นก็กล่อมลูกไป ให้ลูกหลับแล้วก็ร้องเพลงขับ วิเวกวานกระท่อมทองกวาว เพลงเก่ามานานฟังบัวตูมแล้วบัวบานเอาลงเรือลอยลอยวนชักชักชักในสายชนห้วยระหาน มีทั้งบัวตูมบัวบานดอกใบไว้ตาชวนตาเมื่อลมพัดมาชื่นใจ พึ่งชอบหอมกลิ่นดมกลิ่นบัว ซ่อนตัวรำพันฟันไฟ เหมือนดนตรีโรมกล่อมใจ ฟังยิ่งฟังไปโรมเล้าหรือไทยรำออก ปองจะเด็ดบัวบาน รวมคิดนานวันเจ้า หอ ใจมาจึงน้อมลงลองหากบัวไม่มีเจ้าของจะ ชมทั้งสองปทุม เอื้อมมือไม้ดึงเพียงดอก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 บานก็เกรงสถานถึงการดอกตูมแสนเสียดายเหมือนชายหมดภูมิ จะเด็ดดอกตูมก็นึกเสียดายดอกบานบาน เรือเร็วไปหน่อยค่อยๆทวน บัวหอมชวนอกสถาน งามทั้งบัวตูมบัวบานเทพไทยทั้งแดนพิมานประธานทรงตั้งใจ เอื้อมมือไม้ดึงดอกตูมก่อน ดอกบานก็คอนแสนนอนไปใหญ่ จะเด็ดดอกบานดอกตูมก็สั่นแกว่งไกวเอ๊ะจะเด็ดดอกไหนงามทั้งบัวตูมบัวบานเนี่ย แล้วจะเด็ดทีเดียวเสียทั้งคู่ รวนคิดดูอยู่ไม่นาน พอดอกตูมแย้มประการดอกบานก็พลันแห้งโหยกลีบราร่วงโรยนา ชัง ต้องลาแล้วนอบัวช่อบาน ปากเพราะ ประกำระดัง แล้วจับเรือน้อยค่อยเข้าฟัง ไม่ยอมกลับหลังหมดหวังทั้งตูมทั้งบานว่ากล่อมลูกไป ให้ลูกหลับแล้วก็ร้องเพลงขับ วิเวกหวานระทมทองกวาวนะเพลงเก่ามานานเมื่อกี้บัวตูมแล้วก็บัวบาน ให้ลูกนอนพอลูกหลับไม่ค่อยขยับจูบลูกแล้วนอนบนฟูกเคียงสมอนอิ่มเอมใจไป อนาทรว่าแต่ว่ามาเดือดร้อนเพราะมีคนปากคัน ปากยาวจริง ยิ่งกว่าปากกาเท่าตำรา หน้าคมคันนะเห็นว่าเรามีสุขเขาคงสุขใจกัน ไม่ช้าสวรรค์ จะลงอาญาพระจงช่วยสาบว่าให้บาปสิ้นทีนั้นแน่ให้น้องปราณีเรียกกลับเคหา นี่ผัวรนเร่แสนเวทนาจากเมียมา น้ำตาน้อง กินไม่ได้ นอนไม่หลับ กระสายกระสับ อกตักน้อง หัวทุกรอบนะ ของตั้งกอง อย่าให้ต้องนะ ตรอมใจตาย ที่ผมร้องมาเพลงเมียจ๋าของพรพิรมชื่อเดิมบุญสมท่านแต่งไว้เมียจ้าเมียจ๋าผัวต้องลาจากไกล จนเกินไปเอ้าจำใจจร แต่ขอบอกบรรดาพี่น้อง ฟังผมร้อง จงฟังก่อน มาที่นี่รับรองดีแน่นอน ไม่อาทรในเรื่องใดๆโซดา เย็นเจี๊ยบรับรองที่อื่นมาเทียบของเราไม่ได้เบียร์สุราหารมีบริการมากมายเชิญท่านหญิงชายจงได้มา จะจัดเลี้ยงวันเกิด ประเสริฐแน่ พวกเรา take care ท่านนักหนาจะฉลองสมรส แล้วก็เชิญมา ให้สุขอุรา เหมือนดังใจ ท่านชาย ที่ชอบสนุก ท่านชายที่ชอบสนุก จะแทงหาลุกฟลุกก็ยังพอได้ สนุกเกอร์ครับ ของเราชั้นบนนั่นไง มีไว้รับใช้ ปวงประชา จะแล ไปมากเดี๋ยวท่านก็จะเบื่อและจะหาว่าผมร่ำเรือกันเสียหนักหนา รายการพิเศษประเดี๋ยวรุ่งเพชรเขาจะมา ขอสิทธิ์นพคุณนั้นนาก็มาอีกคน จะมีการแจกของขวัญ เป็นกำนัน ตั้งแต่เบื้องต้น ทั้งของที่เป็นวัตถุมงคล ที่เหลือล้นดีเรือคณา มีทั้งรูปหล่อ ที่ น่ารักมีกันอยู่มาก เสียหนักหนา รูปหล่อเมื่อองค์ราชา นั้นมีมา ให้ทุกคน ก่อนจาก ในวันนี้สวัสดี กับท่านอีกคน ขอย่อกร อวยพรมงคล ให้ท่านสุขล้น เรือขนาดนึกเงินนะขอให้เงินนั้นจง ตะกองนึกอยากได้ทองทองมีมากนักหนา ทั้งหญิงชายที่ได้มาขอจงสุขอุรา เพราะเต็มปรีความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามา จงสุขอุราให้เป็นเศรษฐีให้ประส